สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ไงนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox อีกตามเคยนะครับ แมปในวันนี้จะเป็นแมป หนีออกจากน่าจะเป็นเชิงโรงงานอะไรนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วย ถ้ากดแล้วก็ไปลุยกันเลย โอเคครับก็ <laughs> เท่าที่ดูจากข้างบนเหมือนจะมีการจับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ ลุยกันเลยดีกว่านะว่าเราจะ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ โอเค เวลาเดินแล้วนะทุกคน โอเคครับ เหมือนจะมีเลขหนึ่งสองสามอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าคืออะไร โอเค มาฮะ ไม่รู้มันอาจจะเป็น skill อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าคนดูรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมกันได้นะครับ แต่ผมจะขอยังไม่ใช้หรือกันนะ ขออนุญาต ใช้ความสามารถอันเทพของผม เพียวๆแล้วกัน ไป ลุยฮะ ว่าแต่เวลาเดินช้าอยู่นะ เพิ่งจะสามสิบวิเองนะฮะ เดินช้ามากนะครับเราผ่านมา อ้าว โอเคอ๋อแต่เหมือนจะมีเซฟจุดเกิดนะ ได้อยู่ อันนี้เราก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค สวย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ผมคิดว่าไม่น่ายากนะครับ ก็สำหรับ ชื่อแมปก็เดี๋ยวผม <laughs> ก็จะแปะไว้ที่ ชื่อคลิปนะครับสำหรับชื่อแมปนี้นะ เผื่อเพื่อนๆน้องๆอยากเข้ามาเล่นกันบ้างนะครับ โอเค ชิวอะ ผมแบบ ผ่านมาทุกด่านแหละ ไม่มีด่านไหนยากหรอก น่าจะจบไว ดูทรงละ ดูทรงละจบไวแน่ เอาโอ้โห สลายไปต่อหน้าต่อตา โอเค สวย ก็ขอบคุณ สำหรับทุกคนเลยนะครับ ที่คอยดูคอยติดตามช่องเบนซ์ไงนะครับ ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะครับ ที่คอยดูคอยสนับสนุนผมนะ ขอบคุณมากเลย แค่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ ทุกคนเลยนะ ถ้าจะให้ดีก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ นะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดกันได้นะครับ กดเลย กดทีเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องกดสองทีนะ โอเค ตอนนี้ สอง นาทีนะฮะ เรามาได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คิดว่าไม่ น่ายาก เกือบตก เกือบตก โอเค ง่ายนะ เราผ่านด่านยากๆมาหมดแล้วใน Roblox อะเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันยังมีด่านที่มันยากๆอยู่อีกหรือเปล่านะ แต่เอาจริงๆผมก็ผ่านมาหลายด่านแล้วอะเราก็เล่นกันมา ยี่สิบ กว่า อี พี ได้แล้วนะครับสำหรับ Roblox แมพกระโดดนะ อุ๊ย นี่ไง เอาทำไมตัวผมเป็นเงี้ย <laughs> ทำไมตัวผมเป็นเงี้ย บั๊กเหรอ บั๊กหรืออะไร <laughs> ทำไมตัวผมเป็นเงี้ย หรือผมโดนสารเคมี ทำไมผมกลายเป็นอย่างเงี้ย ผมโดนสารเคมีเหรอ โอเค อุ๊ย โอเค มันน่าจะไม่โหลดนะ ตอนนี้ <laughs> เราก็กลับมาแล้วนะครับ สกินเรา อุ๊ย จะรีบทำไมเนี่ย ต้องใจเย็นๆนะครับ เล่นวันนี้ โอ้ย ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยว ไปยังไงเนี่ย โอเค อุ้ย เขาตายกันหมด เราผ่านมาได้คนเดียว <laughs> ก็พี่เทพนะ พี่บอกแล้ว ว่าพี่มันเทพ น้องๆ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆมีแมปไหนอยากให้พี่เล่นก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหยิบมาเล่นให้นะฮะ ขอเน้นเป็นแมปกระโดดแล้วกันนะ เออ เพราะพี่ค่อนข้างชอบเล่นแมปกระโดดนะครับ พี่ค่อนข้างเซียนนะครับ อืม พอดีพี่เกิดที่แมปกระโดด โอเค สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในสี่นาที ไม่รู้ว่าเวลาข้างบนมันตรงหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่าเวลามันเดินค่อนข้างช้าเลยนะ เพิ่งจะสี่นาทีเองเหรอ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ตอน <laughs> จบคลิปนะว่า ผมก็ไม่รู้เวลามันตรงหรือเปล่านะ โอเค เพราะมันดูเดินช้าๆยังไงไม่รู้นะ ฮึบฮึบ ชิวอะ ชิวจัดอะ ฮึบ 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 โอเค ตอนนี้เราก็มากันครึ่งทางแล้วนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ โอเค กำแพง มันก็ง่ายๆอะครับ เอาจริงๆ ไป โอ้ ชิลเลย เดินเหมือนอยู่บ้านอะ เดินเหมือนอยู่บ้านอะผมอะ โอเค ฮึบ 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 โอเค อันนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ห้าสิบสาม แล้วนะ ฮึบ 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 โอเค ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทางซ้าย นี่ไปไงเนี่ย โอ้โห เอาดี ลงไปเดินได้ไหมเนี่ย โอ้เดินได้นะครับ แต่มัน เออ เดินได้แต่มัน ก็อย่างลื่นอะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อย่า อย่าสไลด์ อย่าสไลด์ โอเค ลื่นจริง ลื่นปรืดอะ ดูจากท่าทางตัวละครดิ <laughs> ลื่นจริง โอ้ย ขิดอะ ถ้าโดนอะ ถ้าโดนมีขิดอะ บอกเลย เฮ้ย โอ้ย นึกว่าจะโดนหนีบซะละ โอ้โห โอ้โห ลื่นจัด คนดู โอเค โอ้ย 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 ลื่นมาก โอ้ ตาย จะถึงอยู่แล้วอ่ะ โอ้ ตายอีกแล้ว โอเค ฮึบ เออ โอเค อันนี้ต้องรอก่อน นิ่งไว้ โอเค สวย ฮึบ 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 โอ้โห มันลื่นซะเหลือเกินนะฮะ โอเค โอ้ ตาย โอ้ เราช้าแล้วอ่ะ ตายอีกแล้วอ่ะ เออ จริงแล้วนะ จริงแล้วนะ ไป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  โอ้ย เกือบ ฮึบ ตรงกลาง ตรงกลาง ไป โดด โอเค อันนี้ไปไงอ่ะ นี่ไปไงอ่ะ เอาดีๆ อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าไปยังไง โอเค เอาเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา <laughs> เพื่อนตายต่อหน้าต่อตา โอเค ชิว ชิวชิวครับ วิ่งเทคเดียว โอเค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราใกล้จะผ่านแล้วนะทุกคน ไม่โดดครับ ผมเดินเอา พอดีพี่เซียน นะ เราไม่ต้องโดดหลบหรอก เรากะจังหวะ เนี่ย เราก็วิ่งนะครับ ไง แค่กะจังหวะนะฮะ เราก็วิ่งแค่นั้นนะครับ เราก็จะไม่โดน เนี่ย แค่นี้เลย เนี่ย วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป ไม่โดน มัน มันไม่ทันเราหรอกนะ เอาจริง โอเค เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดนาที ถือว่าเวลาดีไหม นะ ถือว่าเวลาดีหรือเปล่า โอเค ปึ๊บ อ่า ไปอันไหนเนี่ย ปึ๊บ โอเคฮะ สวยอยู่ มานี้ ขึ้นนี่ มา ก็มาดิ ก็มาดิ เนี่ย เราไม่ต้องโดดเลย เราแค่กะจังหวะ เราก็เดิน ก็แค่นี้นะ มันก็ง่ายๆนะครับ อุ้ย เกือบเด้อ เกือบเด้อ เกือบไปคุยกับรากมะม่วงอ่ะ ปึ๊บ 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 อุ้ย เกือบ แต่รอด เกือบหลับแต่กลับมาได้ ไป ไป โอเค มันช้าเพราะไอ้พวกนี้แหละนะ เวลาเรามันช้าเพราะพวกนี้แหละ โอเค โหอันนี้อีกอะ นี่ลื่นจริง โอเค เราค่อยๆไป เป็นไง ถ้าเรากะจังหวะถูกอะ มันก็ไม่ยากหรอก ปึ๊บ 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 ไป เว้ย ใจเย็นใจเย็น สวยอยู่ เก้าสิบแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กำลังจะ สิบ นาที ง่ายไปเปล่า อ่ะ อยากเล่นด่านยากๆอ่ะ มีไหม มันมีไหมด่านยากๆเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห มันชิลเกินอ่ะ เอาจริง ปึ๊บ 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 สวยงาม กะจังหวะ อันนี้เราก็เดิน ตึบ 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 สวย ฮึบ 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 โดด โดด โดดข้าม ปั๊บ โดดข้าม ปึ๊บ โดด โดดข้าม โดดหลบ โอเค รอ รอ อันนี้ต้องรอ โดดข้าม ปื๊ด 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาไป สิบ นาทีครึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเวลามันตรงหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ แค่ สิบ นาทีครึ่งนะครับ สำหรับการ หลบหนีออกจากโรงงาน ยาพิษนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเบนซ์ไงกันด้วย แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรผมฝากช่วยรอติดตามชมกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย